ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะครับ ตอนอายุ 20 นะครับ ผมจะสมัครบัตรเครดิตใบนี้ครับ
I was busy thinking.
สวัสดีครับน้อนๆวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องบัตรเครดิตนะครับสำหรับน้องๆที่จบใหม่อายุ 20 บวก และอยากจะสมัครบัตรเครดิตนะครับ วันนี้ก็เอาหลักเกณฑ์การเลือกมาฝากนะครับ แล้วก็จะมาพูดเรื่องทัศนะส่วนตัวด้วยว่าถ้าเป็นพี่นะ พี่จะเลือกใบไหนแล้วก็มีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับ ก็เกณฑ์หลักๆนะครับ ถ้าตามสูตรที่เขา บอกกล่าวกันมานะครับ ก็มี 1 นะครับ เลือกแบบ cashback นะครับ cashback ก็คือ ช็อปไปแล้วก็มีเงินคืนกลับมา เดี๋ยวเขาไปคิดเปอร์เซ็นต์เองครับ ว่าเขาจะคืนเราเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยเยอะหรอกครับ เพราะว่าถ้าเราวัย 20 บวกเนี่ย เราก็ไม่ค่อยใช้อะไรมากมายอยู่แล้วใช่ไหมครับ เงินเดือน 15,000 ก็ใช้เฉพาะความจำเป็นนะครับ แบบที่2นะครับก็จะเป็น reward นะครับ reward ก็คือเหมือนกับแต้มนะครับ คิดแต้มจากการที่เราใช้จ่ายนะครับ ก็ เอาไปคำนวณกันอย่างเช่น 20 บาท คิดเป็น 1 แต้ม 1 คะแนนอะไรประมาณนี้ครับเขาเรียก reward นะครับ แล้วก็ 3 นะครับ ก็สามารถผ่อนชำระ 0% ได้นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าร้านไม่ได้ร่วมรายการก็ผ่อนกับบัตรได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ค่าธรรมเนียมแล้วก็ดอกเบี้ยเลยครับ พิจารณาแบบนั้นนะครับ ถ้าเป็นพี่นะ พี่อยากจะให้น้องๆเลือกเกณฑ์ 2 อันเป็นหลักก่อนก็คือเกณฑ์ค่าธรรมเนียมนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ รายปีเนี่ยยิ่งไม่มีจะดีมากๆนะครับ แล้วก็ เลือกอีกอันหนึ่งก็จะเป็น 0% นะครับ เนี่ย พี่อยากจะแนะนำน้องๆว่าเอา 2 แบบนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็คือ บัตรไม่มีค่าธรรมเนียมครับฟรีนะครับ รายปีเนี่ยฟรีไปเลยนะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมไปเลย แล้วก็สามารถผ่อนกับบัตรได้ ส่วนไอ้ reward กับ cashback เนี่ย ช่างมันนะครับ เป็นเรื่องรองถ้ามันแถมก็ดีนะครับ ทีเนี้ยเราก็จะมาโฟกัสนะครับ เพราะว่าเราบีบแล้วเหลือ 2 ข้อใช่ไหม มาดูกันว่ามีของเจ้าไหนที่ พี่ว่าน่าสนใจบ้างนะครับ ก็เปิดไว้แล้วนะครับน้องๆ ก็จะเป็น KTC นะครับ ทำไม KTC ถึงอยู่ในหัวก่อนก็คือKTC เนี่ยเขาเข้าเงื่อนไขที่ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีไหมครับ เขาอุตส่าห์เขียนขนาดนี้นะครับ เขียนแบบตัวใหญ่มากนะครับ ก็คะแนนไม่มีวันหมดอายุด้วยนะครับ บางคนเอาคะแนนมาคิดก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆคือถ้าไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีเนี่ย ยังไงก็ดีนะครับ แล้วก็ 15,000 นะครับ สมัครได้ แต่ก่อนอื่นต้องบอกน้องๆว่า บัตรเครดิตถ้าเราเป็นสมมุติวัยจบใหม่ เราจะใช้ทำอะไรบ้างก็อย่างเช่น สมมุติมีรถเนาะ อาจจะต้องเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันก็อาจจะต้องรูดบัตรนะครับ แล้วค่อย เงินเดือนออกก็ค่อยมาจ่ายอะไรประมาณนี้นะครับ เอาที่มันแบบเป็นประโยชน์หรือว่าซื้อของรายเดือนนะครับ ซื้อ ช้อปปิ้งอ่ะบิ๊กซีโลตัสซื้อของเข้าห้องเข้าบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ วงเงินอะไรเนี่ยเพื่อนๆน้องๆเนี่ยก็ต้องดูแลให้ดีนะครับ ไม่ให้มันเยอะเกินนะครับ ไม่ให้มันเยอะเกิน ไม่ใช่ว่าใช้แบบเงินเดือน 15,000 ใช้ 15,000 ตายนะครับ อาจจะแบ่งนะครับเป็น 20% นะ สัก 3,000 นะมาช้อปปิ้งอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เก็บ นะจ๊ะKTC นะครับ เดี๋ยวแปะหน้านี้ให้นะครับ เพื่อนๆก็น้องๆก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็ เข้าไปสมัครออนไลน์ได้เลยนะครับ ลงข้อมูลแล้วก็ส่งเรื่องไปนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขารับเรื่องที่เราส่งไปเขาก็จะติดต่อกลับมาแล้วก็คุยกับเราว่า อยากจะสมัครใบไหนนะครับทีนี้เรามาดูกันว่า KTC มีบัตรอะไรบ้าง มีเยอะมากนะ มาที่หน้าเว็บ KTC แล้วก็บัตรเครดิตนะครับ ก็จะเจอเต็มไปหมดเลย ทีนี้เราก็จะเลือก คืนเงินนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เลยอ่ะ KTC เขาจะฟรีค่าธรรมเนียมอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของเขานะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมอยู่แล้วนะเพื่อนๆ สามารถน้องๆสิน้องๆนะครับ น้องๆดูได้เลยนะครับ แล้วก็ลองเลือกดูนะครับว่าโหมดตรงเนี้ยอยากดูแบบไหนนะครับ เราเน้นเงินคืนใช่ไหมก็กดเข้าไป มันก็จะมีบัตรมาให้เราเลือกนะครับ น้องๆก็ดูเนี่ยรายได้ 15,000 นะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีเครดิตเงินคืนอะไรก็ว่าไป ทีนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่ว่า มันจะไม่เข้าเงื่อนไขอีกอันหนึ่งก็คือส่วนใหญ่ถ้าผ่อน 0% นะครับ กับบัตรเนี่ย ของ KTC จะไม่ค่อยมีนะครับ นานๆจะมาที ส่วนใหญ่ก็จะมีดอกนะครับ ซึ่งถ้าดอกน้อยๆเนี่ย ก็ได้นะครับ แต่ถ้าดอกมันเยอะ ก็ไม่ควรให้เล่นนะครับ แนะนำว่าไม่เล่นดีกว่าเนาะ ถ้ามันมีดอกก็ไม่ต้องเล่น ถ้าจนกว่ามันจะมีโปรแบบ 0% กับอนุอย่าง แบรนด์นู้นแบรนด์นี้อะไรประมาณนี้ค่อยเล่นได้นะครับสำหรับ KTC นะ สมัครได้เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ ยามจำเป็นเติมน้ำมันหรือว่าซื้อของเข้าบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน แบรนด์อื่นที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็น ของ ttb นะครับ ttb เนี่ย ชอบมากเลย พี่ชอบมากก็คือ so fast นะครับ ตัวเนี้ยนะครับผมชอบมากเลย เพราะว่า เนี่ยไอ้ reward เห็นไหม10 บาท 1 คะแนนนะครับ cashback ก็ได้นะครับ 12% ด้วยนะครับ แล้วก็ผ่อน 0% 3 เดือนกับบัตรได้ด้วยนะครับ ขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าด้วย แล้วก็รายปีนะครับ เห็นไหม ของ so fast แม่งเข้าเงื่อนไขหมด แต่ว่า so fast อาจจะ ไม่ครอบคลุมนะครับ ของกินเนี่ย KTC คือครอบคลุมชิปเป่งเลยนะครับ ไปไหนก็เห็นแต่ KTC เนาะแต่ถ้าโซฟาเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่านะครับ แต่ว่าไอตัว 0% เนี่ยได้แล้วก็ค่าธรรมเนียมได้ cashback ได้นะครับ reward ได้นะครับ คือมันเข้าเงื่อนไขเยอะมากเลย ส่วน ค่าธรรมเนียมมันก็บอกแล้วนี่ว่าฟรีฟรีไหมบอกไหม นี่มันจะมีนี่มันมีค่าแรกเข้าอยู่แล้วใช่ไหมครับเห็นไหมหมดดูแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำ2เครือเป็น KTC กับ ttb นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์หน้านี้ให้นะครับ ก็สามารถลงข้อมูลสมัครออนไลน์ แล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับนะครับ ก็คุยกันว่าต้องทำยังไงต่อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ JS14 Artworks นะครับ เข้ามาดูแล้วก็ใต้คลิปครับ ใต้คลิปก็จะมีลิงก์ Affiliate นะครับ สามารถกดเข้าไปสมัครออนไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะ แปะไว้ให้นะครับถ้าอยากรู้เดี๋ยวกดให้ดูแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราไป ttb เนาะ ttb เรากดเข้าไป มันก็จะเด้งมาหน้านี้ก็รับคุกกี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาก็สามารถ สมัครออนไลน์ได้เลยนะครับ สามารถอ่านข้อมูลได้ ถ้าขี้เกียจอ่านก็ รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาแล้วก็ถามก็ได้นะครับ ใบนี้ so good ใช้อยู่นะครับ ผ่อนประจำ0% 3 เดือนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอีกใบหนึ่ง KTC ก็อยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาก็เป็นหน้า KTC นะครับ สามารถรับคุกกี้ได้นะครับ นี่เลย แล้วก็ลงข้อมูลไป เดี๋ยวไปเลือกบัตรตอนเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับ แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆ ส่วนใบอื่นๆก็จะมีพวกกรุงศรีก็มีนะครับ มี ttb นะครับ แล้วก็ City นะครับ แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลก็มีนะครับ อสังหามีนะครับ Refinance บ้านนะครับ เกียรตินาคิน CIBM นะครับ UOB นะครับ ประกันรถยนต์ ขอสินเชื่อรถยนต์ออนไลน์มีนะครับ อุปกรณ์กีฬา IT ซื้อมือถือซื้อคอมนะครับ มีหมดเลย ซื้อหนังสือออนไลน์ C1 B2S เก็บคูปอง ส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada มีหมดเลยนะครับ กดลิงก์เข้าไปซื้อออนไลน์ก็ ผมก็จะได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ โอเค ตามนั้นแล้วกันเนาะ เท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนน้องๆที่สมัครบัตรเครดิตก็ เราต้อง คำนวณดีๆนะครับ อย่าฟุ่มเฟือยนะครับ เอาไว้ใช้แค่ยามจำเป็น เน้นนะครับ ถ้ามี 0% ได้ก็เอา 0% ไปเลยนะครับ โอเคครับ